สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพฤกษ์นะครับ ก็จะมาแนะนำแอป ให้ทุกคนรู้จักโดยแอปนี้ชื่อว่า ExpenseEasy ครับ ExpenseEasy เปลี่ยนโลโก้แล้วนะครับผมเป็นแอปใหม่ นี่ แอปนี้นะครับข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราสแกน ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราซื้อของเราไม่ได้จ่ายเงินสดเราสแกนเราก็ได้ใบเสร็จมา แต่ว่าเราก็ยังอยากจะรู้อยู่ว่าเราเออเราจ่ายอะไรไปมั่งเนาะเราก็เอาใบเสร็จพวกเนี้ยนะที่เราได้มาเนี่ยนะ มาสแกน ลงไปในแอป นี่กดเข้าไปตรงนี้ ตึง เลือก Camera ปึ๊บ ตึง แล้วเราก็แค่ถ่ายสลิปครับ เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ อะไรก็ได้ครับ ภาษาจีน ภาษาอะไรก็ได้ แอปมันจะมี เอ ไอ ของมันนะครับ มันก็จะคำนวณปึ๊บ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 ออกมาปึ๊บ transaction save เรียบร้อย เราก็ดูได้เลย มันก็ ข้อมูลในตัวของใบเสร็จเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าคือก็จะแปลงออกมาเป็นภาษาอังกฤษให้ นี่บอกจำนวนบอกอะไรทุกอย่าง เป็นแอปที่ใช้ง่ายมากครับผม แล้วก็ใช้ฟรีได้ สอง อาทิตย์นะครับ ก่อนที่จะใช้เป็นพรีเมียม ก็พรีเมียมเนี่ยก็มีโค้ดให้ครับผม ลองไปใช้โค้ดกันได้ แต่ว่าถ้ายังไงลองใช้แอปฟรีดูก่อน สอง อาทิตย์ได้ง่ายๆ ฟรีๆเลยครับผม แอปใช้งานง่ายมากครับ แล้วก็เชื่อว่ามันจะเป็นการจัดการการเงินได้อย่างง่ายมากครับผม ลองกันดูกันครับ